พอปรับเรียบร้อยปรับ ย่าน เบส sub ไว้เรียบร้อยกลางไว้เรียบร้อยแหลมไว้ดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ mix flat ไว้มันสามารถจะ boost หรือ cut อะไรก็ได้นะ ไม่เข้าใจหมุนไปหมุน cross เล่นอีกเอาละของเข้าแน่นอนผมคิดอยู่เดี๋ยวก็ของเข้า ไม่นานครับผมควรขึ้น <laughs> power ไม่พังนะฮะแต่มันเปิดความถี่เกินครับผมมันไปความถี่มัน ผมก็งงเหมือนกันเนาะความถี่มันไปยังไง ควรขึ้นนะขาดครับผม และไม่ขาดนะครับกลางขาดครับผม แต่ power ไม่เป็นอะไรนะ นะแต่ว่าผมยังงงเหมือนกันมันเป็นยังไงมันไปยังไงนะฮะ ความถี่ มันหมุนเกินอะไรครับผมกดมันมีความกดย่านคูณสิบนะฮะไปกดเข้าว่าเสียงดีแบบเดี๋ยวกดเข้าว่าว่าเสียงมันดี <laughs> ส่วนมากเขาไม่กดกันครับ นะฮะ แต่เปรียบเทียบกับปีนะฮะ คอร์สมันจะเล่นยากกว่าปีครับผมเนี่ยปีมันไม่ไม่เล่นไม่ยากหรอกครับผม อันนี้ volume เปิดเสียง อันแรกเนี่ยทางฝั่งนี้นะ ตัวนี้ก็เสียงแหลมครับผม ตัวนี้ก็เสียงกลางครับผมเพื่อนๆถัดมาก็เป็นความถี่ นี่สองตัวนี้เป็นความถี่ อันสุดท้ายนี่ใกล้ๆ master นี้ก็ เป็น volume เบส ตัวนี้ master ไอ้ volume ข้างๆ master เนี่ยคือ volume เบสนะแล้วก็จะเปิด นะ หมุนขึ้นหมุนเบานี่ก็ได้แต่ตัวนี้สองตัวนี้เป็นตัวปรับความถี่ของเบสครับผม นะ แต่ตัวนี้ก็สัมพันธ์กับด้านหลังเหมือนกันครับผมนะ จะให้มันยืดยืดมากหรือน้อยเนี่ยก็ตัวนี้ก็ มีมีมีผลครับผมนะ แล้วมันก็มีผลกับเสียงกลางด้วยเหมือนกันครับผม นี่ เพราะว่าเป็นปีนี้เป็นปีของ หนาย่านของ กลางแหลมนะฮะเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะ เป็นย่านของกลางแหลมนะ นะไม่ได้เกี่ยวกับ sub เลยนะฮะถ้าเราจะต้องการให้เป็นแบบเล่นเล่นแบบ full range นะฮะเบสกลางแหลมก็ทำได้ครับผมเราไม่ต่อ sub เราไม่ต้องการเพิ่มตู้ sub นะฮะ เหมือนกับที่เราฟังในบ้านนั่นแหละครับผมเบสกลางแหลมซาวรวมนะฮะ นี่เอาอยู่ครับผมตัวนี้เอาอยู่นะฮะไม่พังดอกไม่พัง นะ ดอกไม่พังเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังแหละครับผมมันไม่มีตัว ตัว boost เพิ่มครับผมไม่มีตัวเพิ่มนอกจากนี่ volume ครับผม นี่ นะฮะแล้วก็ เนี่ยความถี่ครับผมแล้วก็ปรับนะความถี่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแล้วครับ ความถี่ต่ำมากแล้วก็หมุน volume อย่าไปเพิ่ม volume มากแค่นั้นเองครับผม ความถี่ต่ำคือตื้อตื้อนั่นแหละมันจะออกเสียงกลางครับผม ให้เป็น sub ด้านหลังดีกว่านะฮะถ้าเราชอบตื้อตื้อนะฮะ เอาด้านหลังมันตุ้ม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 เลยนะบอกตรงๆเลยนะเพื่อนเพื่อน volume มันหมุนได้เยอะ นะเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่า ถึงผมแนะนำนะในบางรุ่นที่ผมเจอมาหมุนได้น้อยเดียวครับผม นะ หมุนได้น้อยเดียวแล้วก็ ไม่โอเคผมว่า
นอกจากเธอ คง
เนี่ยผมเล่าให้ฟังครับผม นะ
เธอไปแล้วจะให้ทำยังไงบอกแฟนเธอที่ได้ไหมว่า
ปกติผมก็ ผมก็ประกอบได้นะเพื่อนๆนะผมจะประกอบเป็น สี่ทางสามทางสี่ทางปีเหมือนกันครับผมนะ ผมขี้เกียจนะผมเลยซื้อปีมานะมันจะมีปี นะ ปีแล้วก็เบสกลางแหลมฮอนนะ เบสกลางแหลม แยกอิสระเหมือนกันแต่ แต่ผม
ฉันจะไปหาเธอ
ทำเยอะทำหลายอันแล้วมันก็ มันมันเอาเงินมาสะสมไว้นะเพื่อนๆนะ
ก็เป็นแค่กิ๊กได้
ผมก็เลยตัดสินใจซื้อแบบสำเร็จรูปครับผมนะฮะ
ตรงนี้
ง่ายๆเล่นแบบนกๆส่วนมาก มีเยอะมันก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอกครับผมนะฮะ
แค่กิ๊ก
เปิดเฉพาะที่เคย อ่าที่เคยเคยใช้นะฮะส่วนมากนะฮะ เปิดมากก็หนวกหูคนอื่นเขาก็รำคาญครับผม
ปีก็พร้อมปีนไปหาถึงนรกอากาศร้อนห้องพี่
แล้วนี่นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะเพื่อนๆบางท่านบางคนที่เข้ามาใหม่ๆยังไม่เข้าใจนะฮะ
สวัสดีครับท่านยมมาบาลรอ รอวันเธอมาหา รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงา
เนี่ยมันตัวง่ายนะเพื่อนๆเดี๋ยวซับ
ฉันจะไปหาเธอ
นี่นะซับนั่นเนี่ยนะ
หน้าประตู บอกเป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีเดี๋ยวรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนก็ทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อแต่พาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมทำแค่แฟนเธอวันเดียวก็ยัง
ตัวนี้ซับนะเพื่อนๆนี่ เนี่ย
คำแพ้
แล้วเราต่อเนี่ยฮะสัญญาณครับ หกจุดห้า มิลเนี่ยเข้า power ครับผม นะ ตัวนี้ก็เข้า power เลยครับผม นะสเตอร์ซ้ายขวา หรือจะข้างหนึ่งก็ได้นะเพื่อนๆที่ชอบได้ข้างหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะ เป็นแบบ mono ครับผมกดข้างหนึ่งแล้วก็กด parallel parallel อยู่หลังแท่นก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหาแล้วครับผมนะ
แล้วฉันก็พร้อมจะเป็น
แต่ถ้ากดจะเป็นสเตอร์ครับผมซ้ายขวาเราแยกเป็นสเตอร์ก็ได้ครับผมเล่น mono ข้างหนึ่งก็ได้นะฮะ แต่ตอนนี้เป็น
จะไป
ถ้าเล่น mono มันก็ ประหยัดสายครับผม น้ำเสียงไม่มีปัญหานะครับผมนี่ volume
ถ้าวันไหน
นี่
ทิ้งเธอฉัน
ส่วนมากผมจะเปิดจำเลยฮะ volume sub นะ
แค่กิ๊กได้ไหมทำแค่แค่เธอ
เราไปลดเพิ่มอยู่ที่ power amp เราอีกนะฮะ ตัวนี้เปิดไปเลยมันอยู่ด้านหลังครับผมมัน
เดียวก็
บางครั้งเราใส่กล่องไว้ใส่กล่อง rack เนี่ยฮะ เราจะไป ล้วงหมุนเนี่ยครับมันช็อตนะฮะนั่นดูดครับผมในในกล่อง rack นะเพื่อนๆนะมันจะลงกาวครับผมมือเราไปล้วงปุ๊บหรือมุนปุ๊บดูดครับผม นี่ เปิดจำเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวคัด ความถี่เนี่ยตัวนี้ผมชอบเนี่ยบางตัวมันแค่มีสอง volume บางอันบางเจ้า มีสอง volume แล้วก็ volume หมุนได้น้อยตัวนี้โอ้ยหมุนได้เยอะมากผมบอกตรงๆเลยนี่ เนี่ย
เปิดฟังเพลงตัวเอง
หมุนได้เยอะมากครับผมบอกตรงๆเลยนะ เนี่ย volume ครับผมหมุนได้เยอะมากครับผม
ถึงแม้นกายจะเบิดแห้ง
นะ หมุนได้เยอะมากจริงๆนะฮะ
ทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนะเพียง
เนี่ยถ้าเราเข้าต่อ sub เราก็เข้าตัวนี้ครับผม
ผ่านต้อง
นะถ้าต่อมันก็ในฟังในโทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผม นะฮะส่วนมากผมต่อย่านเนี่ย low mid high เนี่ย
ยาวไกล
นะถ้าต่อ sub เนี่ยเปิดในโทรศัพท์ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผม
คงต้องมี
ส่วนมากผมจะมาเปิดตัวนี้ครับผมนี่
เก่งในวันแรก
กลางแหลมครับผมเบสกลางแหลมผมจะเนี่ยขาเข้าของ pre ด้านหน้าที่ผม ส่วนมากผมจะต่อตรงนี้ทดสอบให้เพื่อนๆได้ฟังกันมันจะออก ทุกทุกความถี่ครับผมเบสกลางแหลมนะตุ้มลมตุ้มนั่นแหละ ถ้า sub มันจะตืดตืดมันไม่ค่อยได้ยินครับผมมันความถี่ต่ำมันไม่ค่อยเข้าไมค์ไม่ค่อยเข้าโทรศัพท์นะ ถ้าเราแบบไม่ใช่หูฟังมันไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพื่อนๆนะ
เมื่อถึงเวลาก็ต้องแบกถ้าเจ็บ
ส่วนมากผมจะต่อตรงนี้
ใจเวลาเดี๋ยวก็หาย
ฟังก็ต่อตรงนี้แหละครับผมส่วนมากจะฟังก็ต่อตรงนี้แหละครับผม นะ เล่นง่ายๆนะฮะ เพื่อนๆที่ซื้อไปก็ แบบง่ายๆก็ได้เนี่ยตัวนี้ก็ได้ครับผมแต่เราจะให้มันสมบูรณ์แบบก็ต้องต่อ sub ด้วย นะฮะครบวงจรของมันนะ sub แล้วก็กลางแหลม นะฮะ
โลกใบ ถ้ามีนักเรียน
เสียงดีๆผมบอกตรงๆดีกว่าคอร์สบางรุ่นแล้วกันนะ คอร์สบางรุ่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับผมนะ
แดงยัง
ที่ผมประสบการณ์นะที่ประสบการณ์ที่เคยใช้มานะ
ที่จะสู้ทุก
นะฮะ
ทั้งโลกใบนี้
กลางบางตัวกลางใส แหลม กลางกระดาษนะฮะบางตัวมันออกเป็นเสียงกลางกระดาษครับเสียงกลางกระดาษใส แหลมซิบอ่าโอเคนะแต่พอเราเปิดเบสปุ๊บ
บางครั้งก็ใส่ขา
เบสมัน มันไม่แน่นนะ นะสู้ sub ไม่ได้เนี่ยเหมือนกับ sub ตัวเนี้ย แยก sub อิสระเนี่ย มันจะโอ้โหมันอลังการนะเพื่อนๆบอกตรงๆเลยนะน้ำเสียงมันอลังการกว่ากันครับผมเหมือนกับรถยนต์ใช่ไหมฮะ รถยนต์เนี่ยแยก sub อิสระนั่นแหละครับผมพอเราเปิดปุ๊บความถี่ แต่ตัวนี้มันปรับความถี่ได้ในรถยนต์มัน มันก็ปรับได้แต่ มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะรถยนต์ผมว่า
I don't want to
นะฮะ
fight anyone I'm from Lao
เออนี่ปรับความถี่ได้
เส้นสอง
นะฮะ
ทุกคนต้องเคยผ่าน
ตัวนี้กลางแหลม
วันมี
กลางแหลมก็สามารถที่จะเล่นแบบ full range เบสกลางแหลมได้เหมือนกันนะตู้เซา ไปรวมไปเลยนะตู้หน้าเปิดเรานะ ตุ่ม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 ได้เหมือนกันครับผมบอกตรงๆนะเจบินนะ นะเจบินมีเสียงกลางออกมาด้วยนะ ลอยไกลๆแน่นอนครับผมตู้หน้าเปิดบอกตรงๆตู้หน้าเปิดเนี่ย เล่นตรงนี้ก็ลอยไกลครับผมมันมีเสียงกลางนะ low mid high ไปด้วยกันเลยนะตุ้ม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 จุ๊บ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 ไปด้วยกันเลยตัวนี้นะ นะ สำหรับ mix ที่ว่าที่ผมเล่าให้ฟังว่าจะต่อตรงไหนตรงนี้นะฮะ
ดีเจบอสลี
นี่นี่นี่
พระจันทร์มันก็
นี่ฮะหนึ่งสองสามสี่นี่แหละแต่ละแต่ละต่อตรงนี้ดีกว่าครับผม หกจุดห้า มิลนี่แหละ จาก mix ปุ๊บเราก็เสียบเข้าตรงนี้เลยครับผม นี่ จาก mix ปุ๊บก็เข้าตรงนี้เลยครับผม mix นะ
เลยแต่แปลก
ปัจจุบัน mix ตัวเล็กนะ mix ตัวเล็กที่ใช้ไม่ได้สองตัวมันมีเอฟเฟกต์เพาะครับผม เอฟเฟกต์ไมค์นี่โป้งโป้งเลยครับผมนะฮะบอกตรงๆแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยฮะ ทุกค่ายครับผมมีเอฟเฟกต์ บางตัวมี ยู เอส บี บางตัวมีบลูทูธมาแล้วนะครับบางตัวนะ สำหรับ mix นะ แต่เอฟเฟกต์ไมค์ไพเราะครับผมผมถึงว่า ของ mix นะ เอฟเฟกต์ไมค์มันจะเพาะนะร้องเพลงโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยฮะ จะเข้าตรงนี้เลยเนี่ยนี่ เหมือนกับ auto นะ mix auto เนี่ยโอ้ผมชอบมาผม ซื้อมาครั้งแรกนะสอง นะ ของใหม่นะฮะ เพิ่งหัดเล่นครั้งแรกๆนะ ย้อนไปสิบกว่าปีนะฮะออกออโต้ที่เขาออกใหม่ๆนั่นแหละครับผมซื้อมานะ ตั้งแต่ที่แรกเลยครับผม นะที่เขาเล่น คาราไลท์นะ คาราไลท์นะฮะ คาราโอเกะนะ มันจะเหมาะกับตัวนั้นมากเลยครับผมมีออโต้นะ เสียงนี่ไม่ต้องห่วงเลยโอ้โหแบบแต่ปัจจุบันมัน มีหลากหลายนะครับผมนะฮะ มอนิเตอร์ก็สามารถออกเอฟเฟกต์ได้แต่รุ่นเก่าๆมันมอนิเตอร์มันออกเอฟเฟกต์ไม่ได้ครับผม ปล่อยเอฟเฟกต์ไปไปมอนิเตอร์ไม่ได้ครับไม่ค่อยเท่าท่านะปัจจุบันเขามี อ่ามอนิเตอร์ต้อง ปล่อยเอฟเฟกต์ไปหน้าตู้มอนิเตอร์ไว้ให้นักร้องเขาร้องเพลงได้นะปัจจุบันนะ รุ่นเก่าๆมันมอนิเตอร์ออกไม่ได้ครับผมเสียง เสียงคนร้องแห้งๆนะ นะฮะเสียงคนร้องแห้งๆนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ย มอนิเตอร์มีเอฟเฟกต์ออกได้ครับผม นะปัจจุบันนี้นะ มันจะมีคำว่ามอนิเตอร์นะคือมอนิเตอร์คือ จ่ายสัญญาณเอาไปตู้ลำโพงหน้าเวทีหรือตู้ลำโพง รถแห่ที่เรามีฮะ รถแห่พวกก็จะมีตู้มอนิเตอร์ข้างบนนะ หรือเรามีตู้ พี เอ แล้วเราก็มีตู้มอนิเตอร์ให้เพื่อนๆเราร้องอะไรประมาณนี้แหละถ้าเราชุดใหญ่นะ แต่ mix รุ่นเก่าไม่มีนะแต่ก็ต้องดัดแปลงครับผมนะ ดัดแปลงไปต่อจาก อ่า power ที่มันมีเสียงนั่นแหละ แล้วก็ลด volume ลด volume power เราเอาครับผม ไม่ให้มันหอนนะ เนี่ยถ้า ถ้าจาก mix เราก็เข้าตรงนี้นะเพื่อนๆ mix นะนี่เอา หกจุดห้า มิลนี่นะฮะ จาก mix นะ เข้าตรงนี้เลยนะเราไม่ต้องเราต้องการให้มันอลังการขึ้นตัวนี้เป็นตัวเครื่องปรุงครับผม อ่าเป็นตัวเครื่องปรุงเป็นซอสเป็นซีอิ๊วนั่นแหละ แล้วก็ต่อตรงนี้เลย mix นะฮะ เนี่ย เราไม่ต้อง ไม่ต้องการต่อบลูทูธเราก็ลากสายมาสายเสียบมันก็ประหยัดไฟหน่อยนึงนะ ถ้าเราต่อบลูทูธมันก็กินไฟครับผมมันปล่อยบลูทูธด้วยนะ ดึงอินเทอร์เน็ตด้วย นะอินเทอร์เน็ตด้วยดึงบลูทูธด้วย แล้วก็ปล่อยสัญญาณ เสียงมาด้วยกับบลูทูธมันก็ เปลืองไฟนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราต่อสัญญาณสายเอา mix จาก mix มาเข้าตรงนี้ นะ โทรศัพท์เราก็ ไม่ค่อยกินแบตเท่าไหร่ประมาณนี้นะฮะเพราะว่ามันต่อสายมาไม่ใช่บลูทูธนะฮะ
บอกให้วันหนึ่งเจ็บเจ็ด
ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆครับผมสนใจนะต้องการสั่งซื้อก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผมสามวันถึงบ้านแน่นอนครับผมสำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระครับผมราคา
อย่าได้จะมาเป็นเมียบอก
ห้าตัว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทมีโค้ดส่วนลดมีโค้ดส่งฟรี ให้เพื่อนๆอยู่นะเพื่อนๆครับผมนะบอกตรงๆเลยว่า
กายตะโก
ราคานี้มีโค้ดส่วนลด มีโค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆอยู่ครับผมนะ
และเลี้ยงควายโตเจ้านั้นเป็นเจ้า
ถูกใจแน่นอนครับผม นะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สั่งซื้อไปแล้วครับผมถึงบ้านหรือยังครับผมนะ สำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับผมนะผมดู ออเดอร์แล้วนะก็ถึงบ้านกันเกือบหมดแล้วนะ เหลือสองสามแท่นนะฮะ ก็น่าจะถึงแล้วนะครับผมว่านะวันนี้น่าจะถึงหมดแล้วนะ นะสามวันถึงบ้านครับผมบอกตรงๆเลยว่าอย่าลืมนะครับผมใช้แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับเป็นยังไงบ้างก็ เข้าไปคอมเมนต์ที่ หน้าร้านด้วยนะครับผมนะฮะหน้าสินค้าให้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะ ดีประการใดดีไม่ดีก็คอมเมนต์ไปเถอะครับผมไม่ว่ากันครับผมถ้าดีก็ว่าดีครับผมนะฮะ เราต้องตรงไปตรงมาดีที่สุดครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะถ้าใช้แล้วมันดีถูกใจคอมเมนต์ครับผม ทำไม่ดีครับผมก็ด่าไปเลยครับผมไม่ว่ากันนะฮะ แต่ดีแน่นอนบอกตรงๆเลยว่านะฮะเพื่อนๆครับผม ดีถูกใจแน่นอนนะสำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับผมเพื่อนๆครับผมนะ สามวันถึงบ้านแน่นอนนะฮะแกะกล่องแล้วมีปัญหาติดต่อทางร้านครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับผม นะ แกะกล่องแล้วมีปัญหานะมันบุบมันบุ๋มมันบุ๋มมัน เป็นยังไงครับผมมันแตก นะฮะ ส่วนมากมันจะเนี่ยโอ้เนี่ย ปีกหลังเนี่ยนี่นี่นี่ตัวนี้ ส่วนมาก เนี่ย ส่วนมากมันจะบุบเนี่ยตัวนี้ครับผมปีกตัวนี้นะด้านหลังเนี่ยนี่ตัวนี้ยังงอเหมือนกันครับผมนี่ เนี่ย มันจะงองอนะนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ยังงอเลย นะ แพ็คดีมาแพ็คดีขนาดไหนก็งอครับผมยังสงสัยเหมือนกันครับผมในตัวนี้นะ เนี่ย เอากล่องปิดอย่างดี มันบุบเหมือนเดิมครับผมเพื่อนๆฝั่งนี้ก็งอนะฝั่งฝั่งนี้ก็งอนะเพื่อนๆนะ ผมบอกตรงๆเลยนะ เนี่ย ถ้ามันกระแทกหน่อยนึงเนี่ย เหมือนกับกล่องโดน โดนกระแทกนะ ส่วนมากนะ พอมันจะกล่องมาอย่างเงี้ย ส่วนมากคนส่งก็จะ โยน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 อะไรประมาณนี้ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับผมราคาค่าตัว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่มีโค้ดส่วนลดมีโค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆอยู่นะครับผมเพื่อนๆครับผม ถ้าเพื่อนต้องการส่วนลดก็เอา user ใหม่นะฮะ user ที่ไม่เคยสั่งซื้อกับ TikTok มาก่อนเลยนะครับผมนะฮะ มากดสั่งซื้อแล้วเพื่อนๆก็จะร้องคำว่าโอ้มันได้ถูกจริงๆอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผมนะฮะ สนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ตะกร้าได้เลยนะครับ
If it feels alright, put it up in the low and bring me up. No, she.